จังหวัดยโสธร
สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่องบาสลำเพลิน Official ครับบรรยากาศ
ตลอดทั้ง พี่น้องนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านทุกคนนะครับที่มาร่วม
อีพ่ออีแม่มาปูสาดแล้วพี่น้องครับ
ทำบุญในครั้งนี้นะครับณวัดป่าสุริยาลัย
มื้อนี้นอนดีโพดพี่น้องเอ้ย พอกันใส่บ่อยู่ข่อยก็นอนดีดีต่อยได้สามคลิปข่อยรับซ้ำ
วันนี้วันที่สิบสองกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ
พามพาม รับดีพี่น้องครับ
ก็พี่น้องที่มาแล้วก็
เออเอาถือว่าวันหยุดนะครับพ่อกันชัยไม่อยู่ถือว่าเป็นวันหยุดหนึ่งวัน
ที่ ได้นำพาหนะ
หยุดมือหนึ่ง
หรือเป็นรถ จักรยานรถมอเตอร์ไซค์รถยนต์จอด
นะครับ หยุดหนึ่งวัน
สถานที่นะครับ
ก็เลยได้
ก็ขอบคุณไปยังสถานีตำรวจภูธรป่าติ้ว
ไทยแค่สามคลิป วันนี้ก็มาเริ่มใหม่ได้ป่ะนี่
อปปร
ยามมาแรงมากป่ะนี่เริ่มใหม่เด้
กำนันผู้ใหญ่บ้านสมาชิกสภาเทศบาลกรรมการศิษยานุศิษย์วัด
เออครับวันนี้บุญเดือนสาม วัดป่าสุริยาลัย
ทุกคนนะครับ
วัดป่าสุริยาลัยครับ
ให้ความร่วมมือและก็
อำเภอป่าติ๋ว
สิ่งใดเราจะทำหน้าที่ให้
จังหวัดยโสธ รครับผมพี่น้องครับ
จุดบกพร่องน้อยที่สุดนะครับก็ช่วยกันนะครับเราเป็นเจ้าภาพงาน
งานแรกครับงานแรก เออ
นะครับ เราเป็นเจ้าภาพงานสิ่งใดที่จะ ได้แนะนำท่าน
วัดเก่าวัดแก่เพื่อนพี่น้องครับ
ผู้มีเกียรติผู้ใจบุญสาธุชนผู้ใจบุญทั้งหลายมาร่วม
นี่แหละครับ ป้าตัวเวที
ทำบุญครั้งนี้นะครับแล้วก็
หมดแล้วเวทีเนาะ
บัตรนะครับ
อลังการแฮง
ได้หรือบัตรหรือ บัตรนั้นนะครับหนึ่งร้อยบาทนั้นท่าน
สุดยอดครับ
ก็
บรรยากาศหนาหันผู้นั่งเฝ้าก็นั่งเฝ้าเด้
ถือว่าได้ร่วมเป็นเจ้าภาพนะครับเป็นเจ้าภาพก็คือ
เอออีพ่ออีแม่เพิ่นนั่งเฝ้า นั่งเฝ้าศาสตร์ญาติศาสตร์เฮีย
ทาง ท่านพระครูกิติคุณณัฐดาเจ้าวาดวัดป่าสุริยาลัยนะครับประสงค์
<laughs> เออครับผู้ทำบุญก็เฮ็ดบุญเด้ นะครับคนทำบุญก็ทำบุญไปนะครับเฮ็ดบุญเฮ็ดทานไปนะครับพี่น้องครับ
วัตถุประสงค์ที่จะ สร้าง ซุ้มประตูโขงทั้งสองทางนะครับด้านทิศตะวันตกทิศตะวันออกนะครับ
วัดเก่าวัดแก่เพิ่นนี่หลีพี่น้องครับ เออ
เพราะว่า
วัดเก่าวัดแก่
ประตูโขงนั้นนะครับ เก่าก็ชำรุดทรุดโทรมลงไปนะครับ
งานนี้นะครับทั้งท่าน
ดังนั้นก็พี่น้องที่มาร่วมงานก็ถือว่า
คณะกรรมการหรือว่าผู้จัดนะครับ
มาร่วมทำบุญเป็นเจ้าภาพด้วย
กับทางวัดเนาะ
นะครับ
เพิ่นได้จ้าง
ก็จับจองที่นั่งนะครับจับจองที่นั่งท่านที่มาแล้ว
สาวน้อยเพชรบ้านแพงไว้นะครับ สมมุติจ้างมื้อนี้แล้วเนาะ
ที่ทางฝ่ายพิธีกรพิธีการนะครับได้แนะนำ
ปีหน้าสาวน้อยเฮาบ่ว่างครับ ปีหกเก้า
สำหรับห้องน้ำนะครับห้องน้ำสะอาดนะครับทาง
สาวน้อยเฮาติดงาน ไปเล่นไสเขาก็อยากได้นะแต่ว่ามันติดงาน
ด้านทิศตะวันออกก็มี
เออ แต่มาเมื่อเมื่อเฮาติดงานแล้วบัดนี้เฮ็ดหยัง
ห้องน้ำสะอาดแล้วก็ด้านทิศใต้ก็มีห้องน้ำสะอาดนะครับ
ก็เลยได้เอาลำเพลินโชว์มาพี่น้องครับ
สำหรับ
จ้างแล้วนะครับ
ห้องน้ำหมอลำนะครับก็
เดือนกุมภาปีหน้าหกเจ็ด
จัดให้นะครับด้าน
แต่ว่าวันที่ผมมึงบ่ชัดมื้อเช้านี่พี่น้องน่าจะเห็นคือกันล่ะ
ทิศเหนือเวทีทิศเหนือเวที
นะครับ
นะครับอ่างอาบน้ำน้ำสะอาดนะครับใสสะอาดนะครับหมอลำก็
น่าจะ เห็นนำกันแล้วเนาะ สาธุ
ปีนี้
ครับผม
ท่าน เจ้าวาดนะครับท่านหลวงปู่ใหญ่ท่านได้บัญชา
โอ้
ให้ญาติโยมให้คณะกรรมการได้จัดสถานที่ให้ความเหมาะสมในการต้อนรับ
ครับผม ครับผม
สาธุชนทั้งหลายที่มาร่วมทำบุญครั้งนี้นะครับได้ขยับขยายสถานที่นะครับกว้างขวาง
ครับ
นะครับ สำหรับขยะนะครับขยะ ท่านที่
ตอนนี้ก็กำลังตั้งอุปกรณ์ครับเครื่องดนตรี
โอ้รางวัลพิเศษออกมาแล้วนะครับ
ต่างๆ
เป็นรางวัล
กำลังตั้งเครื่องดนตรีต่างๆ
ออกมาแล้วนะครับ ขอเชิญนะครับ
สาวน้อยเพชรบ้านแพงโอ้โห
เออ
ผู้ใดเนอะที่เป็นแฟนคลับของน้องอุ๋งอิงนะจ๊ะมากันได้แล้วนะคะตอนนี้นะคะโอ้โหคนหลายอีหลีนะไม่ว่าคณะนี้จะไปทำการแสดงที่ไหนเนาะก็คนเต็มคนคนหลายเนาะพี่เนาะคนหลายกันทุกจังหวัดเลยเอาแล้วตอนนี้ที่บูธกิจกรรม เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ของเรานะคะพร้อมแล้วจ้ะคุณพี่
ราคาหลายหลาย
ตอนนี้ที่บูธ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ของเราเด้อมีเกมให้ร่วมสนุกอย่างมากมายเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเกมโยนห่วงใจเกินร้อยนะคะ
อันนี้ อร่อยดีครับ
กติกา ง่ายๆนะคะเพียงแค่โยนห่วงนะคะให้เข้าขวด เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะไม่ว่าจะเป็นขวดเล็กหรือขวดใหญ่นะคะ
เอา
สามถึงสี่ ห่วงนะคะรับไปเลยเครื่องดื่ม เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ฟรีหนึ่งขวดค่ะ โอ้ และสำหรับท่านใดนะที่แน่นหน่อยเนาะโยนเข้าทั้งห้าห่วงนะคะรับไปเลยเสื้อไปเลยสุดเท่จากทางเอ็ม
บัตรร้อยหนึ่งพี่น้อง
หนึ่งร้อยห้าสิบ
บัตรหนึ่งร้อยบาท
โอ้โห
ทางขอฟังบุญก็มีทางขอฟังเพลงก็มีเลือกเอา เออสงสัยดีจะวัดเก่าอยู่ดอก เมื่อเช้ามามาหอดพี่น้องครับผมสัมภาษณ์คุณพ่ออยู่หมองนี่แหละหมองเจดีย์เก่าหมองนี่แหละ
เข้ามาที่ บูธเอ็มหนึ่งร้อยห้าสิบ ของเราได้เลยนะคะ
สัมภาษณ์เราได้จักคราวหนึ่งถ่ายลงคลิปปุ๊บ
ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเนาะผู้ใดอยากร่วมเป็นฟังอยู่
หลับ หลับโดนเติบนึงล่ะตื่นหาโมงแลงพี่น้องเอ้ยพอกันใช้อยู่ข่อยคือเป็น ข่อยบ่มีหมู่แหม เปิดวัดมีข่อยผู้เดียวเนาะ
สามสี่ห่วงรับไปเลยนะเครื่องดื่มเอ็มร้อยห้าสิบดื่มฟรีเนาะ
ใครอยู่อั่น ผู้จัดกับทาง
แบบฟรีๆไปเลยหรือ
อ่ากรรมการวัดเพิ่นดีดีครับเพิ่นจัดแจงไว้อย่างดีเบิดเลย อันใดเป็นจั่งใดจั่งใดเพิ่นบอกเบิดอันนี้ ร้านค้าเราก็ประมาณนี้แหละครับ เออเอา
ที่อยากได้ทองก็ ง่ายๆเหมือนเช่นเคยเลยดื่ม เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบทุกวันนะพี่ดื่ม
หลายโพดร้านค้า
เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบทุกวันนี่หนูย้ำจังสี่เลยเนาะเพราะว่าดื่มทุกวันส่งรหัสใต้ฝาทุกวันก็ลุ้นเป็นผู้โชคดีที่จะได้ทองจากทาง เอ็มหนึ่งร้อยห้าสิบแล้วนะ
อ่าโธ่ กินเอ็มร้อยก็ได้ทองพุ่นน่ะ
ที่บอกไปเนาะวันที่สิบสามที่จะถึงนี้ค่ะอาพรุ่งนี้
นี่ครับพื้นที่กว้างขวาง นะครับ
มืออื่นค่ะ
วันนี้พื้นที่กว้างขวางนะฮะ
ไปอีกสิบเอ็ดรางวัลค่ะรางวัลละสี่หมื่นบาทกันเลยกติกาง่ายๆนะคะเพียงแค่ add ไลน์ เอ็ม ร้อยห้าสิบของเราค่ะถ้าเจอทีมงานแบบนี้ก็ add ไปทีมงานได้เลยหรือว่าถ้าหากว่าไม่เจอทีมงานท่านหยิบขวดมาเลยค่ะอยู่ข้างขวดของท่านตอนนี้นะสแกน คิว อาร์ code ไปได้เลยหรือว่าจะ
อ๋ออาจารย์มือกลองก็ตั้งกำลังตั้งกำลังตั้งของเลยอาจารย์มือกลอง นี่ครับเวที อลังการยิ่งใหญ่มากครับผม หน้าร้านก็ประมาณนี้แหละ คนก็มานั่งเฝ้าแล้วล่ะ เทื่อแรกเลยมา เอ่อ ป่าติ้ว มื้ออื่นพระธาตุกูจาน พรุ่งนี้พระธาตุกูจานนะครับ บ่ไกล
ยัง
เคยไปแหละพี่น้อง
เรียบร้อย
วัดนี้มีความเก่าความหลังกับ
แก้ว
กับ
นะครับ
กับผมกับน้องเบียร์บักคักแต่จิเว้าสู่ฟังมื้ออื่นไปฮอดวัดซะก่อน
ไม่มีปัญหานะครับ
นะครับพรุ่งนี้พ่อกรรชัยมานะฮะผมก็จะขยันถ่ายคลิปนะฮะวันนี้ได้สามคลิป พี่น้องเมืองดีหลายยอดวิวดีหลายก็เลยเอาสามคลิปละ
ชาดอกไม้ธูปเทียน
ขอบคุณเด้อครับพี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี หลายๆท่านเลยนะครับ เอฟ ซี ศิลปินหลายๆคน เอฟ ซี น้องอิง เอฟ ซี จักผู้ใดแน่ละของน้องมานาแน่ เออเขามาให้กำลังใจ นะครับ
บูชาดอก
ให้กำลังใจแล้วก็
ทอง
ติดตามผลงานการถ่ายคลิปไปเรื่อยๆนะครับ
ก็ ลูกหลาน มาชมหมอลำ
กติดตามพี่น้องเมืองไปเรื่อยครับ
แล้วก็จะเป็น คนหนุ่มคนสาว
มัน เขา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 เอิ้นว่าอย่างเรามีเป้าหมายในการเก็บเงินนะเรามีเป้าหมายในการสร้างบ้านเก็บเงินนะครับ
นะครับแล้วก็เยาวชน นะครับก็ เรียบร้อยด้วยกันนะครับ
โอ้
สิ่งใดเราจะมีความรักความ
เก็บเงินสร้างบ้านสนอกเว้าผิด
สิ่งใดเราจะเป็น
โอ้ยเราเว้าปีนท้องห้าแดกแต่
มาในงานนี้สิ่งใดจะเป็นสิริมงคลแก่ตนเองแก่ครอบครัว
เอาครับผมขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านครับ
นะครับ
มื้อนี้ว่ามีคนจะมาเมืองหลายอยู่คนว่า
นะครับ
ขายบัตรแข็งไปแล้วสองพัน สองพันกว่าใบนะครับ
ก็ชมหมอลำ
ขายบัตรแข็งแล้วสองพันกว่าใบ
คณะ
เออบัตรหน้างาน
หมอลำแสดง ไป
ร้อยหนึ่ง
เรื่อยๆนะครับก็มี
มาครับมาครับมื้อแลง
หนุ่มสาวเยาวชนนะครับได้บูชาดอกไม้ธูปเทียน
สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับสวัสดี ฝากกดไลค์กดแชร์ครับพบกันคลิปต่อไปพี่น้องครับ
หลวงปู่พระครู
สวัสดีครับ
นะครับอดีตเจ้าคณะอำเภอป่าติ้วแล้วก็ปิดทองหลวงพ่อโสธร